สวัสดีครับผม บรรยากาศหน้างานขอนแก่นขอนแก่น อ๋อ ตอนนี้ก็คืบหน้าไปเยอะแล้วหลังจากที่แล้งสองวัน ฝนไม่ตกสองวันเมื่อกี้จะมาแล้วครับแต่ว่าก็ผ่านไปด้วยดี แต่มาอีกก็นอนกินข้าวลิงอีกแล้ว นี่ตรงนี้ได้ระดับหมดแล้ว ทางโน้นก็ โอ้ไปเร็วเหมือนกันครับ นี่จวดพี่น้อง ไม่ต้องรำครับทำอย่างเดียว ทีมงานบุรีรัมย์พลัดถิ่น นี่มงคลฟาร์ม ใช้เป็นแคทนะครับ โอ้ยขานุดขึ้นไปอะไรเร็วเท้ ฝนตกสามเม็ดขึ้นเลย โน่นไหนอะไรอะ วายวาย สามห้านะ ขึ้นไปแล้ว ส่วนสิบล้อก็ยังวิ่งอยู่ นี่คนละครึ่ง แต่หน้างานก็หกล้อจะไปเร็วกว่า เพราะว่านี่ไอ้ไอ้เล็กสั้นขยันซอยนี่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 พวกหกล้อ <laughs> ไปเร็วครับนี่ สิบล้อยัง ไปไม่ถึงไหนเลย ส่วนนี้ก็ นี่ ของเราของเรา ของเราก็นี่ เก็บไอ้ตัวยากแล้ว เดี๋ยวจะวิ่งข้างบนแล้วพี่น้องนี่วันนี้เอาตัวยากหมดแล้ว นี่ลงมาเก็บ โซนเราไอ้ไอ้ไอ้ล็อกของเรานี่มันเป็นดินแบบ ดินเหนียวก้อน แต่ของช่างตรีเขาเป็น ดินขุดง่ายแล้วทางโน้น ไอ้ทางนี้เป็นก้อนครับดูว่าเหนียว อันนี้ตะแลงให้สองสามวันก็ น่าจะไปอีกเยอะ นี่ทีมงานบอกว่าเร่งงานหน่อยเร่งงานหน่อย นี่มีงานจ่อมาอีกแล้ว โอ้จะเร่งยังไงเนาะ ทำมีแต่ทุ่มสองทุ่มเลย อันนี้เรามาได้ สิบสี่วันวันนี้นี่สิบสี่วันวันนี้ เดี๋ยวให้หัวหน้าเกาเกามาเลย เอ้ย เกาเกาเกาแต่งมาเลย ไอ้เครด เกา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 ดึงดินไปเลย เกาโม เตียงโม อานุมาโยเตอานุเดี๋ยวมันจะลงมาเอื้อมถึงโยเนี่ยเกาแต่ตรงเนี้ยให้มันได้มา เกาหน่อยหน่อย เดี๋ยวมันเอาบนนู้นยืนบนนู้นถึงอยู่ เดี๋ยวก็กดระดับลงอีก อืม ถอยมาถอยมาเอ้ย ไอ้ก้อน อุ้ย ไอ้รถเขาเดินไปแล้วยังอยู่ ลื่นแต่ก็ไปได้ใส่ทีละสามตักสี่ตัก โอ้หน่วยทางนู้นสิเงี้ยรำแล้ว จม โอ้ ดินไหนลื่นก็ลื่นในเวลา แรงแค่วันเดียวนี่เดินจะบาดขาเลย นี่ได้ระดับแล้ว หายห่วงหายห่วงเดี๋ยวเอารถไถลูบ ดูทางครับ คฤโหด นี่สภาพทาง เอาไว้แม่ก่อน นี่จะโยกเยกโยกเยกอย่างนี้เลย สู้กันไปครับสู้กันไป อันนี้ใกล้จะ เป็นความจริงแล้ว โน่ โคน พ้นแต่ตรงนี้แล้วก็เริ่มจะง่ายแล้ว ดูครับนี่ อีกนิดเดียวนิดเดียว อีกไม่กี่รถ หน่อยทางนู้นก็จม อ๋อจอย จมจมแน่นอน เดี๋ยวปล่อยจานก่อน อันนี้เริ่มจะไล่ระดับแล้วครับนี่เก็บรอย เก็บรอยรถ ทีนี้ก็เหลือแต่ข้างบน โซนนี้ก็จะเริ่มเก็บแล้วครับ นี่ เก็บแล้วเดี๋ยวเอารถไถไล่ๆอีกโอ้ดินเหนียวครับทำยาก แต่ดินแห้งๆมันก็เป๊ะเลยนะครับแต่ว่ามัน เจอดินเหนียวนี่ก็ เออ แรงให้อีกสองวันนี้ก็จวดเลยพี่น้อง รับรอง บันเทิงแน่ โอ้โอ้ โอ้ ไอ้ตรงนี้ผ่านได้ก็ถือว่าโอเคแล้ว โอ้ ฮอน แดดแดดส่องตา อ่ะฝากติดตามด้วยนะครับในหน้างานขอนแก่นครับ มันก็มีง่ายมียากนะครับสลับกันไป แต่ถ้าแดดออกดีๆก็วิ่งสบายเลยครับวิ่งกันจวดจ้าดเลย อันนี้ฝนมันตก เกือบทั้งอาทิตย์ ตกไม่เยอะนะครับตกพอรำคาญ ดินอย่างเงี้ยแต่ตกแล้วมันก็ วิ่งไม่ได้ มันลื่นแฉะ เอาฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ